สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับเป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็มาติดตามชมเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะทางออนไลน์นี่ครับเพจของ สาม plus News นะครับชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook ครับเรามาพูดถึงเรื่องของนักกีฬาไทยเราสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนแน่นอนติดตามแล้วก็ได้เฮกันไปเต็มที่นะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ไทยเราออกสตาร์ทนัดแรกได้สวยหรูด้วยการพิชิตตุรกีแบบพลิกสถานการณ์ชนะ สามต่อสอง เซตเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไทยเราจะลงสนามนัดที่สองที่โปแลนด์แล้วก็เจอกับเจ้าภาพโปแลนด์นะครับนัดแรกเนี่ยเราแข่งที่เนเธอร์แลนด์แต่แรกสุดเนี่ยเราต้องชื่นชมยินดีกับผลงานของนักกีฬาไทยเราอีกสองคนครับในสองชนิดกีฬานั่นก็คือสนุกเกอร์กับกอล์ฟนะครับน้องมิ้งค์ สระบุรีหรือณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยครับสามารถผงาดคว้าแชมป์สนุกเกอร์ในประเภทคู่ผสมชิงแชมป์โลกที่มาแชลอารีนาประเทศอังกฤษได้เป็นผลสำเร็จครับในการแข่งขัน World Mixed Double Championship รายการนี้นะครับ จะนำเอานักสนุกเกอร์สี่อันดับแรกของโลกทั้งชายและหญิงมาจับคู่กัน รอบแรกเนี่ยแข่งแบบพบกันหมดครับเอาสองคู่ที่คะแนนดีที่สุดผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ โดยในรอบแรกนี้นะครับมิ้งค์ สระบุรีที่เป็นมือสามของโลกในประเภทหญิงจับคู่กับนิวโรเบอร์สันมือสี่ของโลกในประเภทชายหลังจากที่สองแมตช์แรกเนี่ยเราแพ้ทั้งสองแมตช์เรารั้งอันดับบ๊วยอยู่แข่งแมตช์สุดท้ายแมตช์ที่สามเราต้องพยายามเอาชนะและลุ้นให้ผลของอีกคู่เป็นใจด้วยนะครับแมตช์ที่สามเนี่ยเราชนะคู่ของจัดทรัมป์กับอึ้งออนยีได้สี่เฟรมรวดเลยครับก็ทำให้ผ่านสามนัดเราชนะหนึ่งแพ้สองแต่ก็กลายเป็นมีคะแนนเป็นอันดับสองก็เลยได้เข้าชิงกับทีมอันดับหนึ่งนะครับเรียกว่าผลงานของหลายๆคู่ก็เป็นแบบงูกินหางกันครับเราได้เข้าชิงอย่างเหลือเชื่อนะครับและในรอบชิงชนะเลิศเนี่ย ที่เราพบกับมาร์คเซลบี้มือสามของโลกที่จับคู่กับรีเบคก้าเคนนามือสี่ของโลก ที่เจอกันในรอบแรกคู่ของน้องมิ้งกับนิวโรเบอร์สันแพ้ไปหนึ่งต่อสามเฟรมแต่พอมาเจอกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศมิ้งค์ สระบุรีเจ้าของแชมป์โลกสนุกเกอร์หญิงคนล่าสุดกับนิวโรเบอร์สันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นฝ่ายล้างตาเอาชนะคู่ของมาร์คเซลบี้กับรีเบคก้าเคนนาไปได้สวยหรูสี่ต่อสองเฟรมโดยน้องมิ้งทำเบรกสูงสุดของตัวเธออยู่ที่เจ็ดสิบสี่แต้มนั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เดินหน้าคว้าชัยชนะและคว้าแชมป์ได้ในท้ายที่สุดการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ครับก็ทำให้รับเงินรางวัลไปคนละ สามหมื่น ปอนด์ทั้งน้องมิ้งค์ สระบุรีและก็นิวโรเบอร์สันนะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทครับคิดเป็นเงินไทยครับรายการนี้ต้องถือว่ากลับมาจัดแข่งอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบกว่าสามทศวรรษเลยนะครับเพราะว่า ครั้งล่าสุดที่เคยจัดแข่งเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดปีที่แล้วครับก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยแชมป์ในครั้งนั้นเป็นของสตีฟเดวิสกับอลิสันฟิชเชอร์ที่ถือเป็นยอดฝีมือของวงการสนุกเกอร์โลกทั้งชายและหญิงในยุคนั้นครับแล้วก็มาในครั้งนี้เนี่ยนะครับมิ้งค์ สระบุรีของไทยเราครับกับนิวโรเบอร์สันได้แชมป์โลกคู่ผสมไปครองได้ครับ ในขณะเดียวกันครับเมื่อวันนี้ในวงการกอล์ฟนะครับโปรจีนอาฒยาทิติกุลนักกอล์ฟสาวมือ ห้า ของโลกก็สามารถคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการ Walmart เอ็น ดับเบิลยู Arkansas Championship ที่สหรัฐอเมริกาด้วยการชนะเพลย์ออฟแดเนียลคังโปรสาวอเมริกันในหลุมที่สองหลังจากทั้งคู่จบเท่ากันที่ สิบเจ็ด อันดับพาโปรจีนในวัย สิบเก้า ปีเวลานี้ครับสามารถคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการที่สองในชีวิตของเธอรับเงินรางวัลไป สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ สิบสาม ล้านบาทครับส่วนโปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำอีกหนึ่งนักกอล์ฟสาวไทยที่ร่วมแข่งในรายการนี้จบอันดับ สี่ สกอร์ สิบสี่ อันดับพาร์ครับ ในส่วนของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ สี่สิบแปด ที่แข่งกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีหลังจากที่เราอกหักดวลจุดโทษแพ้มาเลเซียเมื่อวันพฤหัสบดีก็มาชิงอันดับ สาม เมื่อวานนี้แล้วก็เรียกว่าสามารถคว้าชัยชนะเป็นการปลอบใจแฟนๆที่หงุดหงิดหลังจากที่ไม่ได้เข้าชิงนะครับเราชนะทรินิแดดแอนด์โทเบโกได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเมื่อวานนี้ครับโดยในรอบชิงอันดับ สาม เมื่อวานนี้ทีมไทยเจอกับทรินิแดดแอนด์โทเบโกทรินิแดดเนี่ยอันดับ หนึ่งร้อยเอ็ด ของโลกไทยเราอันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับเราเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำก่อนนาที ยี่สิบเอ็ด จากชานรงค์พรหมศรีแก้วที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับก็เป็นความผิดพลาดของทางด้านทรินิแดดแอนด์โทเบโกเองนะครับจากนั้นในนาที หกสิบเอ็ด ครับทรินิแดดตีเสมอได้จากลูกโหม่งของคาริมโมเสสก็เสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่มาถึงจังหวะนี้ครับนาที เจ็ดสิบสอง สุภโชคสารชาตินักเตะที่ เรียกว่าเศร้ากว่าใครเพื่อนในเกมพบกับมาเลเซียที่ยิงจุดโทษพลาดนะครับก็มาเป็นฮีโร่ครับทำประตูชัยด้วยลูกปั่นโค้งสุดสวยลูกนี้ในนาที เจ็ดสิบสอง เป็นประตูให้ไทยขึ้นนำอีกครั้งและเป็นประตูชัยครับเราชนะทรินิแดดไป สอง ประตูต่อหนึ่งรับเงินอัดฉีดจากมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม สอง ล้านบาทครับสำหรับขุนพลช้างศึกชุดได้อันดับสาม คิงส์คัพครั้งนี้ส่วนแชมป์เป็นของทาจิกิสถานครับที่เสมอกับมาเลเซียในเกม ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้องดวลจุดโทษไม่น่าเชื่อนะครับทาจิกิสถานเนี่ยชนะมาเลเซียในการดวลจุดโทษ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ก็คือยิงกัน สาม คนเท่านั้นมาเลเซียที่ดวลจุดโทษชนะไทยเราเมื่อวันพฤหัสบดี ห้าสาม คือยิง ห้า คนมาเลเซียยิงเข้าทั้งหมด เจอกับทาจิกิสถานยิงจุดโทษเมื่อวานนี้ สาม คนยิงไม่เข้าเลยครับมาเลเซียทาจิกิสถานยิงเข้าก็เลยชนะไป สามต่อศูนย์ ครับ หลังจากจบการแข่งขันครับมาโน่โพลกิ้งหัวหน้าโค้ชพูดถึงรายการต่อไปคือศึกชิงแชมป์อาเซียนปลายปีนี้ซึ่งไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับทำให้ผู้เล่นที่ค้าแข้งในญี่ปุ่นอย่างเจชนาธิปสงกระสินของคาวาซากิฟรอนตาเล่สุภโชคสารชาติที่ฤดูกาลนี้ไปค้าแข้งอยู่กับคอนซาโดเลซัปโปโรและชวัฒน์วิรชาติที่อยู่กับเซเรโซโอซาก้าจะไม่ได้มาช่วยทีมครับแต่โค้ชมาโน่ก็เชื่อว่ามาดามแป้งที่มีสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรในญี่ปุ่นน่าจะช่วยให้ นักเตะที่ไปค้าแข้งอยู่ในเจลีกได้กลับมาช่วยทีมชาติไทยครับ นอกจากนี้นะครับผู้เล่นแกนหลักจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็น่าจะไม่ได้ลงเล่นในศึกชิงแชมป์อาเซียนทั้งสุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตาครับสองกองหน้าทีมชาติไทยที่ก็ทำผลงานในคิงส์คัพครั้งนี้ไปได้สวยหรูนะครับหลังจากคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ตั้งใจจะส่งทั้งสองคนเนี่ยไปฝึกกับสโมสรเลสเตอร์ที่ประเทศอังกฤษรอบสอง โดยวันนี้ครับทีมชาติไทยได้เดินทางจากเชียงใหม่กลับมาถึงกรุงเทพมหานครนะครับพอมาถึงก็แยกย้ายกันเตรียมตัวช่วยต้นสังกัดเพื่อที่จะลงเล่นไทยลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยครับแล้วก็จะกลับมารวมทีมกันอีกครั้งนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนต้องดูว่าโค้ชมาโน่เนี่ยจะเรียกนักเตะหน้าใหม่จาก Kings Cup มาช่วยทีมอีกครั้งหรือไม่นะครับอย่างเช่นชาญณรงค์พรหมศรีแก้วในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากชลบุรี เอฟ ซี ที่เมื่อวานนี้ถือว่ายิงหนึ่งแล้วก็จ่ายหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดในทีมชาติไทยได้อย่างสวยหรูของเขานะครับและก็ถือว่าเป็นการบ้านที่ไม่ง่ายของมาโน่นะครับหากนักเตะแกนหลักจากเจลีกหรือแนวรุกจากบุรีรัมย์ แต่ละคนไม่ได้มาช่วยทีมชาติไทยในชุดป้องกันแชมป์อาเซียนในขณะที่กระแสบอลไทยก็ไม่ค่อยดีนะครับหลังจากจบอันดับสามพลาดแชมป์คิงส์คัพสามสมัยติดต่อกัน สำหรับศึกชิงแชมป์อาเซียนนัดแรกครับเราอยู่ในกลุ่ม เอ นะครับไทยที่เป็นแชมป์รายการนี้สูงสุดหกสมัยจะรอพบผู้ชนะระหว่างรอบคัดเลือก ระหว่างติมอร์เลสเต้ กับบรูไนครับเราจะลงสามนัดแรกพบกับผู้ชนะของคู่นี้ด้วยการไปเยือนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมครับ จากฟุตบอลมาดูกันที่ฟุตซอลกันบ้างนะครับฟุตซอลทีมชาติไทยลงสนามซ้อมที่สนามแข่งขันจริงคือซาอัดอัลอับดุลลาฮอลประเทศคูเวตครับก่อนการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกอ่าขออภัยครับศึกชิงแชมป์เอเชียในวันพรุ่งนี้นะครับโดยเราจะประเดิมสนามเจอกับอิรักครับ บิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมฟุตบอลฝ่ายพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดได้บอกว่าการเจอกับอิรักครั้งนี้ต่างจากช่วงกลางปีก่อนแน่นอนครับครั้งนั้นไทยเราชนะด้วยสกอร์ที่ท่วมท้นถึง สิบเอ็ด ประตูต่อสองทำให้เราได้ตั๋วไปการแข่งขันฟุตซอลโลกแต่ครั้งนี้ คุณอดิศักดิ์บอกว่าอิรักเปลี่ยนโค้ชและใช้ผู้เล่นที่มีความสดแทนนักเตะตัวเก่ามากประสบการณ์หลายๆคนครับขณะที่คุณสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมมองว่าไทยเราอยู่ใน Group of Death กลุ่มแห่งความตายครับที่มีทั้งเจ้าภาพคูเวตโอมานและอิรักร่วมทีมอยู่แต่ทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้ได้ครับหลังจากที่ไทยเราเนี่ยเคยได้รองแชมป์เอเชียมาแล้วสองสมัยเมื่อปี สองพันแปด และ สองพันสิบสอง ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนัดแรกของกลุ่ม เอ ครับไทยจะพบอิรักวันพรุ่งนี้สามทุ่มตามเวลาของบ้านเรานะครับ อยู่ที่แวดวงฟุตบอลนะครับไปกันที่ยุโรปบ้างครับฟุตบอลยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับหลังจากที่อังกฤษเนี่ยเอาตัวไม่รอดต้องตกชั้นไปเล่นในเนชั่นส์ลีกลีก บี ในครั้งหน้าฝรั่งเศสที่ถือว่าเป็นแชมป์เก่าของรายการนี้แล้วก็เป็นแชมป์โลกชาติล่าสุดเอาตัวรอดได้อย่างหวุดหวิดแม้ว่าเมื่อวานนี้พวกเขาจะแพ้ฝรั่งฝรั่งเศสเนี่ยแพ้เดนมาร์กแต่ในขณะเดียวกันโครเอเชียบุกไปชนะออสเตรียได้ออสเตรียเลยเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มไปครับแล้วก็ตกชั้นไปเล่นในลีก บี ครั้งหน้าครับ โดยเกมเนชั่นส์ลีกลีก เอ ในกลุ่มหนึ่งที่พักเคนสเตเดียมรังของทีม โคนมเดนมาร์กเจ้าบ้านเดนมาร์กเนี่ยได้สองประตูในครึ่งแรกจากแคสเปอร์โดเบิร์กนาทีสามสิบสี่และนำห่างเป็น สองศูนย์ นาทีสามสิบเก้าจากอันเดรสโอเซนเดนมาร์กเก็บสามคะแนนเต็มในเกมนี้แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์กลุ่มได้ครับเพราะว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ยโครเอเชียบุกไปเอาชนะออสเตรียได้สามประตูต่อหนึ่งครับ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ในกลุ่มนี้ครับโครเอเชียคว้าแชมป์กลุ่ม โดยการมีสิบสามคะแนนคือถ้าโครเอเชียเมื่อวานนี้เอาชนะออสเตรียไม่ได้นี่ก็จะเป็นเดนมาร์กที่ได้แชมป์กลุ่มแต่โครเอเชียเนี่ยมายิงสองลูกในช่วงสิบกว่านาทีสุดท้ายครับก็เลยชนะออสเตรียไปเดนมาร์กก็เลยจบอันดับสองของกลุ่มมีสิบสองคะแนนส่วนฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่าไม่เหลือลายของแชมป์เก่าและแชมป์โลกล่าสุดเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาลงสนามไปหกนัดเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอสองและแพ้สามยังดีกว่าอังกฤษที่อยู่ในกลุ่มสามที่ฝรั่งเศสไม่ได้เป็นทีมบ๊วยของกลุ่มเนื่องจากว่าออสเตรียหล่นไปเป็นทีมบ๊วยของกลุ่ม หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในนัดที่ห้าฝรั่งเศสชนะออสเตรียได้ สองศูนย์ ในเกมนั้นนั่นเป็นเกมสำคัญที่ทำให้ฝรั่งเศสรอดจากการเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มนั่นเองครับส่วนในกลุ่มสี่ครับที่เตะรู้ผลกันไปครบถ้วนแล้วเมื่อคืนนี้เช่นกันนะครับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ครับเปิดยอนครอยฟาริน่าเฉือนชนะเบลเยียมได้อย่างหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเฟอร์ชิฟันไดโขกทำประตูชัยให้เนเธอร์แลนด์ในนาทีเจ็ดสิบสามเนเธอร์แลนด์เนี่ยทำสถิติไม่แพ้ใครเป็นนัดที่ สิบห้า ติดต่อกันแล้วครับในยุคของหลุยส์ฟานกาลโดยการชนะ สิบเอ็ด และก็เสมอ สี่ ถือเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กาตาร์โดยเนเธอร์แลนด์อยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับเจ้าภาพกาตาร์เอกวาดอร์และก็เซเนกัลครับทั้งฝั่งปีศาจแดงแห่งยุโรปคือเบลเยียมนี่เป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ นัดที่พวกเขายิงประตูคู่แข่งไม่ได้ไม่น่าเชื่อนะครับแต่ เบลเยียมณเวลานี้ FIFA World Ranking ก็เป็นอันดับสองของโลกรองจากบราซิลที่เป็นอันดับหนึ่งครับโดยนัดสุดท้ายที่เบลเยียมยิงคู่แข่งไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ในรอบรองชนะเลิศที่พวกเขาแพ้ฝรั่งเศสศูนย์ประตูต่อหนึ่งชวดการเข้าชิงแชมป์ฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกและในครั้งนั้นเบลเยียมก็ได้อันดับสามจากการชนะอังกฤษในนัดชิงอันดับสามนั่นเองครับ ในกลุ่มนี้นะครับฮอลแลนด์ก็คว้าแชมป์ของกลุ่มสี่สำหรับยูฟ่าเนชั่นส์ลีกลีก เอ นี่ครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมที่สองในขณะที่อีกคู่เนี่ยโปแลนด์บุกชนะเวลส์ หนึ่งศูนย์ เวลส์ก็เลยเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มตกชั้นไปเล่นในลีก บี ในฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกับอังกฤษและก็ออสเตรียและอีกชาติหนึ่งก็คือสาธารณรัฐเช็กนะครับ เช็คเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นก่อนนะครับโดยในคืนนี้เป็นคิวของกลุ่มสามก็จะเป็นการแย่งแชมป์กันระหว่างฮังการีกับอิตาลีครับโดยข้อแม้คือฮังการีขอเพียงแค่เสมอพวกเขาจะคว้าแชมป์กลุ่มอิตาลีจะแซงฮังการีเป็นแชมป์กลุ่มก็คือต้องบุกไปชนะฮังการีให้ได้เท่านั้นครับส่วนอีกคู่ระหว่างเยอรมันกับอังกฤษไม่มีผลอะไรแล้วนะครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ยมีเพียงแค่สองคะแนนจากห้านัดเสมอสองแล้วก็แพ้สามยังไงก็เป็นทีมบ๊วยแล้วก็ตกชั้นไปเล่นในลีก บี แน่นอนแล้วครับส่วนเยอรมันก็มีคะแนนมากกว่าอังกฤษ ตอนนี้ก็มีอยู่หกคะแนนแต่เยอรมันก็ การที่เยอรมันเนี่ย ในเกมล่าสุดพวกเขาแพ้ฮังการีคาบ้านก็เลยทำให้เยอรมันหมดสิทธิ์ไปลุ้นแย่งแชมป์ของกลุ่มก็เป็นฮังการีกับอิตาลีที่จะแย่งแชมป์กลุ่มกันเท่านั้นนะครับเรายังอยู่ที่ยุโรปครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเรากันบ้างนะครับหลังจากที่ประเดิมนัดแรกอย่างที่ได้บอกไปแล้วแฟนๆก็รู้แล้วนะครับที่เราชนะตุรกีไปเมื่อวันเสาร์สามต่อสองเซตครับโดยเมื่อค่ำวานนี้นะครับหรือกลางดึกของบ้านเราทีมสาวไทยเดินทางถึงเมืองกรังส์ของประเทศโปแลนด์ครับซึ่งเป็นเมืองที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยจะต้องลงแข่งขันในอีกสี่นัดต่อจากนี้นะครับเกือบทุกทีมเข้าพักที่โรงแรมเดียวกันทั้งเกาหลีใต้โครเอเชียตุรกีและก็โดมินิกันครับไทยที่ไม่เห็นคือ เจ้าภาพร่วมโปแลนด์นะครับก็คาดว่าจะพักแยกออกไปนะครับคือโปแลนด์เนี่ยเป็นเจ้าภาพพักที่อื่นส่วนอีกสี่ชาติห้าชาติในกลุ่มทั้งไทยเกาหลีใต้โครเอเชียตุรกีโดมินิกันก็จะพักอยู่ที่เดียวกันครับส่วนโรงแรมที่นักกีฬาพักในอดีต เป็นโรงพยาบาลมาก่อนนะครับข่าวบอกอย่างนั้นทีมข่าวของเราคุณอนุมาธมนุกูลบอกนะครับว่า เคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อนย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย คศหนึ่งพันแปดร้อย เลยทีเดียวครับเป็นโรงแรมเก่าที่มีอายุยาวนานมากครับส่วนในช่วงเช้านี้นะครับแปดโมงเช้าของที่โปแลนด์ก็คือบ่ายโมงของบ้านเราครับที่เห็นอยู่นี่นะครับทีมสาวไทยออกมายืดเส้นยืดสายยืดร่างกายเอ็กซ์ไซส์กันที่บริเวณหน้าห้องพักเพราะอากาศข้างนอกตอนเช้าที่โปแลนด์ค่อนข้างเย็นจัดครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับโดยจากการสอบถามแต่ละคนได้พักกันเต็มที่ครับแม้การขึ้นเครื่องจากเนเธอร์แลนด์มาโปแลนด์จะใช้เวลาบินแค่ชั่วโมงเศษๆเพราะว่าประเทศก็อยู่ไม่ห่างกันนะครับแต่ก็ต้องยืนต่อคิว ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงเนื่องจากระบบรักษาความปลอดภัยของสนามบินที่อัมสเตอร์ดัมครับทำให้ต้องล่าช้าตรงนั้นแหละครับขณะที่อาหารการกินยิ่งไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับเห็นได้จากมื้อเช้าครับที่มีเมนูให้เลือกหลากหลายและครบถ้วนตามหลักโภชนาการแถมยังมีอาหารจากคนไทยใจดีที่เปิดร้านอาหารอยู่ที่เมืองกระดังของประเทศโปแลนด์รวมทั้งทางสถานทูตส่งมาให้นักกีฬาไทยได้เลือกหม่ำกันอย่างเต็มที่อีกด้วยครับ สำหรับโปรแกรมวันนี้ครับในช่วงสายและบ่ายเจ้าหน้าที่ทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาจะเข้ามาช่วยฟื้นฟูนักกีฬาถึงห้องพักครับส่วนตอนเย็นจะเป็นโปรแกรมซ้อม สอง ชั่วโมงที่สนามแข่งขันโดยคืนวันพรุ่งนี้นะครับทีมไทยจะลงสนามนัดที่สองของรายการชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เราจะพบกับโปแลนด์ในเวลาตีหนึ่งครึ่งจากนั้นในวันพุธเจอโครเอเชียวันพฤหัสเจอเกาหลีใต้เว้นวันศุกร์ไปวันหนึ่งและปิดแมตช์ในรอบแรกวันเสาร์เราจะเจอกับโดมินิกันครับ กลับมาที่ประเทศไทยครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด แอร์ซีแลนด์ เอ วี ซี Beach Tour สมิลาโอเพ่น
มา เอาค่ะญี่ปุ่นมีปัญหาบอลแรกบ้าง
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดรอบชิงชนะเลิศทีมหญิงไทยหนึ่งครับเบสกับไบรท์
อืมเนี่ยค่ะบอลแรก
ก็ขออนุญาตอ่านชื่อและนามสกุลนะครับ
ห่างไปหน่อย ขวางข้ามมา โอกาสของทีมไทย
วรพีรชยากรก้องภพสรุตาวดี
ขวางลึก โฉบรองทันแล้วจะได้สวน
และธาราวดีนราพรพัฒน์
ต้องถอย
ทำสำเร็จครับเอาชนะคู่ของญี่ปุ่นไปแบบสนุกสูสี
ไปค่ะบอลหลุดออกหลัง คือจังหวะตีก็ไม่
สองเซตรวดครับ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด และเซตหลังขาดหน่อยครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วทิ้งท้ายเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะวันนี้เราลากันด้วยบรรยากาศการต้อนรับฟาบิโอ กวาตาราโรนี่เป็นแชมป์โลกโมโต จี พี และคู่หูของเขาคือฟรังโกมอร์บิเดลี่นะครับที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเราทั้งสองคนครับเตรียมที่จะแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก โอ อาร์ Thailand Grand Prix ในระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สอง ตุลาคมวันนี้หูฟังผมมีปัญหาหลุดเลื่อนเลยครับเราลากันด้วยภาพนี้นะครับกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับผมลาไปเลยสวัสดีครับ